Staria รถยนต์อเนกประสงค์ทรงล้ำยุคจากฮุนได ด้านหน้าทรงมน ด้านบนเป็นแถบไฟ Daylight ส่วนด้านล่างเป็นไฟหน้า LED Multi Reflector ติดตั้งกล้องรอบคัน ทั้งด้านหน้า กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง และที่ด้านหลัง กระจกมองข้างขนาดใหญ่ มองง่ายชัดเจน พร้อมไฟเลี้ยว LED ล้อแม็กลายล้ำเข้ากับตัวรถ ยางขนาด 235 55 R18 กระจกด้านข้างขนาดใหญ่แบบพาโนรามิก พร้อม flush glass ที่ประตูสไลด์ มุมมองด้านท้ายดูเรียบง่ายลงตัว มีจุดเด่นที่ชุดไฟท้ายทรงตั้ง Parametric Pixel LED สปอยเลอร์หลังติดตั้งไฟเบรกดวงที่ 3 และซ่อนที่ปัดน้ำฝนไว้ได้อย่างกลมกลืน ประตูท้ายไฟฟ้าเปิดอัตโนมัติ แค่พกรีโมทไว้แล้วเข้าไปยืนใกล้ๆ รางประตูข้างซ่อนไว้อย่างแนบเนียน เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกัน ภายในเน้นความเรียบง่ายแต่ล้ำสมัยเช่นเดียวกับภายนอก พวงมาลัยทรงล้ำแบบมัลติฟังก์ชัน มี Paddle Shift ปุ่มบนพวงมาลัยฝั่งซ้ายควบคุมระบบเครื่องเสียง ฝั่งขวาควบคุมระบบ Cruise Control มาตรวัด Full LED ขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดการขับ หรือจะปรับเปลี่ยนหน้าตาของมาตรวัดเองก็ได้ ชุดมาตรวัดดิจิตอล LED ซ่อนฟังก์ชันต่างๆไว้มากมาย ทั้งการแจ้งข้อมูลการขับแบบต่างๆ เซตระบบต่างๆของรถ ทั้งระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับ ทีเด็ดอยู่ที่การแสดงภาพจากกล้องที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเมื่อเปิดไฟเลี้ยว นอกจากนี้ชุดมาตรวัดดิจิตอลยังเป็นหน้าจอการแจ้งเตือนต่างๆ ทั้งการแจ้งเตือนว่าเข้าเกียร์ P เตือนเมื่อเปิดประตูบานใดบานหนึ่ง โดยการแจ้งเตือนจะเป็นภาพกราฟิกเคลื่อนไหวสวยงาม รวมทั้งเตือนให้เหยียบเบรกก่อนที่จะปลดระบบออโต้โฮลหรือปลดเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งจะทำงานอัตโนมัติเมื่ออยู่ในเกียร์ D แล้วเปิดประตูรถ การเตือนเมื่อต้องการเข้าเกียร์ว่างขณะดับเครื่อง และแสดงภาพจากเซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน พร้อมสีที่แตกต่างตามระยะไกลใกล้ นอกจากนี้ยังแสดงสถานะของอุปกรณ์ต่างๆ เมื่อเปิดใช้งาน เช่นไฟหน้าหรือที่ปัดน้ำฝนหน้าหลัง คอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ใส่ฟังก์ชันไว้ไม่น้อยเช่นกัน ทั้งการรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย พร้อมที่ชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และปุ่มเกียร์ไฟฟ้า ทำให้คอนโซลกลางดูสะอาดตา ในห้องโดยสารมี USB มากถึง 7 จุด การสัมผัสหน้าจอทำได้ลื่นไหลดี จอรองรับการสั่งงานทั้งจากการสัมผัสหน้าจอและปุ่มด้านล่าง จอกลางแสดงภาพจากกล้องรอบคันได้อย่างชัดเจน ปรับมุมมองได้ พร้อมเส้นกะระยะแบบแปรผันตามการหมุนพวงมาลัย หน้าจอ Apple CarPlay ดึงแอปหลักขึ้นมาไว้บนหน้าจอ สั่งงานได้สะดวกด้วยการสัมผัส นอกจากนี้จอกลางยังสามารถสั่งงานแอร์หลังได้เต็มรูปแบบ ทั้งการปรับแรงลม ทิศทางลม และระดับความเย็น บนเพดานติดตั้งสวิตช์ควบคุมประตูข้างและประตูท้าย เบาะหน้า 3 ตำแหน่ง เบาะผู้ขับปรับไฟฟ้า 12 ทิศทาง พร้อมที่ดันหลังไฟฟ้า เบาะแถวหลังปรับเอนและเลื่อนได้ทุกตำแหน่ง บันไดข้างช่วยให้ขึ้นลงสะดวก เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร เทอร์โบแปรผัน 177 แรงม้า แรงบิด 431 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้า เร่งทันใจ ขับสนุกเกินประเภทรถ กุญแจรีโมท มีฟังก์ชันเปิดประตูสไลด์ ฝาท้าย และกระจกคู่หน้า ด้วยการกดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ นอกจากนี้ยังสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทได้ โดยต้องล็อกรถก่อน แล้วกดปุ่มสตาร์ทเครื่องค้างไว้ ถ้าต้องการดับเครื่องยนต์ก็กดปุ่มเดิมซ้ำอีกครั้ง